อุ้ย อุ้ยตัวนี้ใหญ่ รัดติ้งเลย ใหญ่เลยแหละ ครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับหลังจากที่เราได้เดินทางมาแล้ว นี่ครับอุปกรณ์ นี่มีเบ็ดโฟมหกสิบตัวแต่ใส่ไม่หมดหรอกครับแล้วก็มีเบ็ดนี่ เบ็ดคันอีกนะครับผม ก็สี่สิบห้า นะครับผม มาครับผมพร้อมปฏิบัติการนะครับผมมามาดูรูกันก่อน ว่าเราจะเล่นอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยรูน้ำอย่างนี้นะครับผม ก็คือเรารูจากต้นกกนะครับ ที่เห็นเป็นต้นกกแล้วก็มีรูน้ำอย่างนี้ เราก็สามารถจะเกี่ยวเหยื่อลงไว้เลยนะครับผมเผื่อ จะมีปลาลงปลาไหลนะครับผมเดี๋ยวเราก็คือการเสี่ยงดวงอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ข้างนอกนี่ก็คือมันรก มันก็ต้องมีตัวแหละแต่มันต้องอาศัยในรูนะครับผม ไองานตรงนี้นะครับผมผมก็จะ เอาใช้เป็นเบ็ดแขวนเอยเบ็ดสายก่อนนะครับผมเบ็ดทุ่นเบ็ดสายนะครับผม เหยื่อที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นลูกเขียดนะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับผม เราจะเกี่ยวยังไงก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เขียดเขาอะ อยู่ในรูนะครับผมแล้วไม่ดีดกระโดดออกมานะครับผม เราจะทำยังไงก็ได้นะครับผม เสร็จก็จะผูกไว้นะครับ ไป หลังใหม่ครับ ใส่มันเท่าไรนะครับผม สายนี่เริ่มตึงแล้ว อยู่ปะ อ้าวอยู่สิครับ อยู่สิ อยู่สิ มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรก นี่ครับผม ดูสวยๆเลย อือหือกินเขียด ตั้งแต่วันเลย นะครับมาแล้วเด้อตัวแรกมาแล้วครับผม ยังไม่มืดเลยหนึ่งแต้ม นะครับปาดสายกัน มาแล้วยังไม่มืดเลยเรายัง ได้ตัวแล้วหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มาครับ กินแล้วนี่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  ช่อน สวยๆด้วย อือ น่าจะไข่นะครับผม ท้องเห็นท้องป่องๆหรือกินเขียดผมไปก็ไม่รู้ นี่ครับ โอเคเก็บสิ นี่ มาละตัวแรกช่อน ขึ้นไปบนรถมา นี่ครับ หัวขันดิ๊ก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  เลยนะนี่นี่นี่ นี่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  เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหตกใจหมดโอ้โหโอ้ โหน้ำเดือดเลยครับ โอ้โห นี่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 โอ้ยนี่นี่นี่มันออกมานี่แล้วนี่นี่นี่ กลับคืนได้ไหมเนี่ย คืนได้ไหมเฮ้ยได้ได้ได้ครับได้ โอ้โห ตัวนี้สวย เฮ้ย แจ๋วอีกแล้ว นะครับผม โอเคเก็บสิครับไป มาครับผมอีกตัวนึง โอ้โหดีดิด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  อ้าว ตัวนี้ไซส์แว้นนะครับผม เอ้า ตัวไม่ใหญ่ครับไม่เอา มันเล็กไปนะครับผมปล่อย <laughs> ที่ไหนได้หลุดนะครับไม่เป็นไร ไปครับผม ครับผม อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โหดึงตู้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  ไซส์ไม่ใหญ่มาก แต่ตัวนี้กลืน กลืนแต่ก็น่าจะปลดได้ ปลดได้ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเกี่ยวเขียดไว้ใหม่นะครับที่เมื่อกี้เบิร์นไปมันยังไม่กินเลยกลับมากินแล้วครับผมตัวสวยๆไปเก็บ มาครับ ก็ตัวนี้ก็จะ หย่อนปลาไหลดูนะครับ เพราะว่า เขาแอบอยู่ แต่เรายังไม่ ยังยังไม่ได้ส่องไฟหาเขานะครับ ขอเกี่ยวเหยื่อก่อน บางทีเราก็ไม่เห็น ต้องบี้เขียดนะครับผม เอาไปแล้ว ดูดไปแล้ว ดูดไปแล้ว ไม่อยู่ ไม่เกินไม่ยอมเกิน เฮ้ย เขียดหายไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่เผื่อมันออกมาใหม่ นะครับ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เลยแหละ ปลาไหลอะ แต่แค่แค่ แค่ดูดไปยังไม่ยอมเกิน โอ้โห ที่กระตุกคือ กะปึกแล้วอะ แต่ยังไม่ยอมปึก โอ้ยไอช่อนใหญ่ จะออกมาไหม โอ้ยตัวใหญ่เลยนะเมื่อกี้ ตัวสีแบบเพี้ยนๆเลยเฮ้ยหลุดอีกแล้ว เออนี่แหละ หลุดอย่างนี้แหละ ส่งไปก่อนนะครับ นี่ส่งตรงแสงไฟผมนะ ให้เขากลืนนะครับ น่าจะกลืนนะเนี่ย เอา อยู่ครับอยู่ อยู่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  เดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวสายขาด อุ้ย นี่เห็นไหม ใหญ่นะ ครึ่งโลได้ โบเบไม่ได้กิน <laughs> ไปตามตัวถัดไปดีกว่าเดี๋ยวเหยื่อไปทิ้งไว้ตรงนี้ มาครับ กินอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ตัวนี้ใหญ่ รัดติ้งเลย ใหญ่เลยแหละ ขึ้น ตัวนี้ใหญ่ ติดน้ำครับมัวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลับมา ก็กลับดาวไปแล้ว อย่างดีติดขอบปาก ใส่ไว้ใหม่ แกะไม่ออกครับเนี่ย ตัวสวยนะ แต่ ยังไม่ใหญ่พอแล้วมันมีดงป่าธูปป่าปืนมันมีเยอะครับ เพียงแค่เรายังไม่ ได้เล่นกับมันเท่าไหร่ จาก อี พี แล้วที่ผมไปหย่อนมานะครับผมแล้วผมก็บอกว่า อี พี ต่อไปจะเป็นอย่างนี้นี่ครับผม ปักเบ็ดในกอปือ ด้วยขัน โอเค ไป มีกินอีกคันนะครับเดี๋ยวที่ทิ่ม เผื่อมันอยู่นะครับผม เอาอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ กอดแน่นเตี้ยดเลยโอ้โห กินไปเกี่ยวซ้อนสองอีก ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่กินเข้านะครับผม นี่ ติดกอปือเลย ถอยออกไป พอได้อยู่นะครับ สวย นี่นะครับผม ก็ผลงานที่ได้ในวันนี้นะครับผม นี่ โอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม สวยงามพอได้กินนะครับผมปลาไหลเรา สำหรับงาน ลงในป่าธูปนะครับผม ค่ำคืนนี้ ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันก็สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม